สวัสดีจ้า วิถีชีวิตเรียบง่ายมื้อนี้มื้อนี้วันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า มื้อนี้พวกเฮาก็จะมาลงหนองหาปลาอยู่หนองดังเด้อค่ะ ทุกคนอยู่ที่เทศบาลตำบลท่าเรือค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าเทศบาลตำบลท่าเรือแล้วค่ะ เดี๋ยวจังไดก็ไปพ้อกันอยู่หนองเลยเด้อค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าหนองเลยเด้อจ้า มาแบบฟ้าวๆค่ะ มาฮอดแปดโมงครึ่งเพิ่นก็ประกาศให้ลงได้เลยจ้ะ ก็ พากันลงแล้วเรียบร้อยเพิ่นประกาศให้จับปลาได้แล้วจ้าตอนนี้ เฮาก็เพิ่งลงแพไปจ้า ก็มาลุ้นกันค่ะว่ามื้อนี้จะได้ปลาหลายบ่ เพราะเป็นหนองดังของเขาเจ้าค่ะสี่ปีเพิ่นเปิดครั้งหนึ่งค่ะ หนองก็จะเป็นหนองขนาดกว้างมากเลยค่ะทุกคน คนก็มาหลายหลายค่ะ อืมปลาติดแหเพิ่นจ้ะ เพิ่นลงครั้งแรกเพิ่นก็ได้เลย ทางพุ่นกับปลาติดสะดุ้งจ้า พระเจ้ายกขึ้นแล้วก็ได้เลยครั้งแรกก็คือได้เลย สมชื่อก็หนองดังเพิ่นคักค่ะตอนนี้ โอ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะค่ะทุกคนปลาติดสะดุ้งหมุนเลยบาดนี้ อืมมันอยู่ข้างนอก เอาเอาเอา เอา อืมปลาอยู่ข้างนอก เพิ่นไปซอย ได้แล้ว อืม ปลาตัวใหญ่เด้จ้ามื้อนี้ คักขนาด นักกีฬาหาปลากำลังแซ่แหค่ะ เฮาเบิ่งว่าจะได้ปลานำเขาเจ้าบ่มื้อนี้ แต่หูแต่ว่ามื้อนี้สะดุ้งหมานคักค่ะ เห็นหลายสะดุ้งแล้วเพิ่นติดปลาใหญ่หลายสะดุ้งแล้ว อ้าว ครั้งแรกของเฮาก็ยังบ่ได้จ้าปลา มาลุ้นต่อไปจ้า คนนี้เพิ่นหมานค่ะค่ะ อันนี้ครั้งที่สองของเพิ่นก็ติดมาเต็มแหเลย โอ้ยหมานคักผู้นี้ โอ้ยเมืองป่าเรือเนี่ยค่ะ เรือกระหมานคักมื้อนี้พากันลงไปงมเอาอยู่ข้างล่างพุ่นค่ะ อืม โอ้หมานจ้ะ ใส่ครั้งแรกก็ได้เลย นี่แหละจ้าคนจะหมานมื้อนี้ จึบอ้าว มุดน้ำแล้วเด้อจ้านักกีฬาหาปลาของเฮา เมื่อกี้ได้ปลามาหนึ่งโตมุดลงไปอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้อยู่บ่ ขึ้นมาแล้วจ้า อ้าวมุดลงไปอีกแล้ว รอเมืองน้ำกันเด้อจ้า น้ำลึกเด้อค่ะมื้อนี้แต่ว่าเฮาก็มุดน้ำได้อยู่จ้า มาแล้วจ้า อู้ทางพุ่นแม่สะดุ้งเพิ่นห้อง อู้ปลาเขาสะดุ้งเพิ่น เดี๋ยว อู้ยพุ่นน่ะ พี่น้อง ปลาถือสะดุ้งเพิ่น ได้มาแล้วอืม กลับมาที่ของเฮาจ้า นั่นได้เข้ามาแล้วเรื่อยจ้า มุดอีกอยู่บ่มุดอีกจ้าปลาติดแหจ้า ได้บ่ได้บ่ พอแล้วจ้าดึงแหขึ้นมาแล้ว อู้ได้ปลาติดแหขึ้นมานำเด้อค่ะทุกคน อืม บ่ธรรมดาจ้ามื้อนี้มาลุ้นว่าเราจะได้ปลาอิหยังแน่เด้อมื้อนี้ ตื่นเต้นไปน้ำเพิ่น พูดนะปลา ปลาติดสะดุ้งปะน้องอีกแล้ว โอ้ยจะเป็นเพิ่นหมานค้างพุ่น โอ้แหหมานจ้า แหริมฝั่งมื้อนี้ก็หมานกันทุกคนเลยจ้า ย่างผ่านมานี่เห็นหมานกันหลายคนแล้วจ้า อืม มื้อนี้ราคาบัตรสะดุ้งสองร้อยแหสองร้อยถ้าเป็นแพโฟม เป็นเรือนี่สามร้อยบาทค่ะทุกคน อ่ามาลุ้นเมืองเพิ่นกันนะ ได้อยู่เด้อจ้าคนนี้เพิ่นเป็นสีสันเด้เพิ่นได้ปลาเพิ่นห้องมันจะเป็นตะมวนเนาะค่ะ ตอนนี้แพโฟมของเฮาก็พายไปเรื่อยๆจ้า หาหมองจ้าหาหมองว่านจ้า อืมทางไกลๆเขาเจ้าห้องจ้าทุกคน มื้อนี้เฮามาอีกฝั่งหนึ่งค่ะฝั่งทิศทิศตะวันตกเด้อค่ะ อ้าว ของเราก็ลงแพโฟมไปอีกแล้ว ลงไปทำอะไรก็ไม่รู้เด้อกำลังว่ายไปอยู่ มุดน้ำลงไป มื้อนี้เป็นนักกีฬาดำน้ำน้ำจ้ะ
บ้านบ่ไหนก็มิดจัด
เข้าเจ้าคือห้องดีแท้จ้ะทางพุ่น ปลาหลายบ่ทางพุ่นนะ
มาตลอด
จ้าสีสันเด้อจ้ะมากมาก
ปลากระโหเขากระดุงแล้วเฮ้ย
โอ้ปลากระโหติจ้ะ
เออตัวใหญ่
สมพอเพิ่นห้องเนาะ มุดไปเอาแหเพิ่นซื่อๆจ้ะทุกคน ปลาติดสะดุ้งจ้า เมืองแน่ละปลาแต่ละโตจะโตใหญ่ๆเด้อจ้ะนั่น โอ้ อ้าวตักแล้วจ้า อืมปลาตัวใหญ่เด้อนะคะ น่าจะเป็นปลานวลจันทร์ค่ะตัวนี้อืมหมานจ้ะหมาน เก็บเรียบร้อยแต่ก็ เดี๋ยวเพิ่นก็ไหลลงเองเนาะจ้ะเพราะเพิ่นตัวใหญ่ แหเพิ่นหมานจ้ะ ปลาก็งามงามจ้ะ แหเขียวกระปุ่งกระเขียวจ้ะ ธรรมชาติเนาะจ้ะ ทุกคนมองสะดุ้งพวกนี้ มันเพิ่นหมานป่าคักค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ แต่ว่าปลาเพิ่นได้นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้ค่ะ มึงขนาดปลาเพิ่นโลด ขนาดไส้เดียวกันเบิดเลยนี่ โตที่แล้วก็ไส้นี่โตนี่ก็ไส้นี่ ว่ามันเพิ่นเลือกเอาปลาเอาโลดจ้ะ <laughs> มองมากประจำจุดแหเพิ่นเพิ่นใส่รองเท้าให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะเอารองเท้าผูกไว้เทิงหัวแหน่ะไหมคะ แล้วก็ปล่อยลอยไว้จะได้รู้ว่า แหเฮาอยู่หม้องใดจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เอาลูกโฟมน่ะค่ะที่เฮ็ดเป็นกลมๆน่ะค่ะมานำ ก็เลยได้อาศัยรองเท้านี่ล่ะค่ะซอย ได้อีกแล้วค่ะเมืองเพิ่นติล่ะค่ะหมานมาหมานเนี่ยค่ะ สุดยอดเลยสะดุ้งพวกนี้ สะดุ้งหมานอีหลีจ้า อ้าวสะดุ้งทางมันก็ติดปลาคือกันจ้า อืม เมื่อนี้ผู้ใดมันยกมันได้จ้า ดูยกดูได้คือจังเพิ่นเว้านั่นล่ะจ้า อันนี้บรรยากาศ ระหว่างจับปลาเด้อจ้า ทุกคน เมืองแน่ค่ะผู้คนหลากหลายหลั่งไหลมาเลยค่ะ ต่างจังหวัดก็มีนะจ้ามาเมื่อนี้ มามันหมาน้ำกันทุกผู้ทุกคนจ้า น้องนี่กว้างค่ะค่ะทุกคนโอ้ปลาใหญ่ติดสะดุ้งเพิ่นค่ะ โตใหญ่ค่ะค่ะทุกคนมาลุ้นน้ำเพิ่นค่ะ มันจะเอาขึ้นแล้วว้าว โอ้ จักโตน่ะสองโตสามโต โอ้ สะดุ้งหมาน มันห้าติดก็ติดทีละสามโตเลยตัวนี้จ้ะ โอ้ย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อืม บางเทื่อปลาบางชนิดก็อยู่น้ำกันเป็นฝูงเนาะค่ะได้ที่ก็สิได้หลายจังซี่ล่ะค่ะ หมานคัก ทุกคนเมืองเรือลำนี้ค่ะ เพิ่นซอยกันทำมาหากินในครอบครัวของเพิ่นค่ะ ผู้หญิงเป็นผู้พายเรือเป็นผู้คัดท้ายเรือให้ ส่วนผู้ชายก็เป็นผู้หว่านแหค่ะทุกคน เมืองเพิ่นหมานค่ะค่ะปลาเพิ่น ติดมาเต็มแหเลยเด้ค่ะ สุดยอดอีหลีเด้ค่ะผู้หญิงคัดท้ายเรือได้เนี่ยค่ะพายเรือเก่งเนี่ยค่ะ เก่งอีหลีค่ะ กลับมาที่สะดุ้งคนนี้อีกค่ะ เมืองที่ล่ะค่ะ ติดอีกแล้วค่ะ เพิ่นห้องเอาป่าเพิ่นเมื่อกี้นี่ไหมคะ ลอยอยู่ในสะดุ้งอยู่ค่ะ ยังตักบ่ได้ เอ้ย กำลังค่ะกำลังจะตักค่ะทุกคน ปลาตัวใหญ่ค่ะค่ะนี่ ได้แล้วจ้า ทุกคนมึงค่ะปลาโจกค่ะทุกคนติดสะดุ้งค่ะ มึงที่ละค่ะมื้อนี้สะดุ้งหมานบ่หมานก็มึงเอาค่ะ มื้อนี้วันของสะดุ้งอีหลีเด้อค่ะ ติดบ่แม่นตัวเดียวเด้อค่ะสองตัวค่ะ เพิ่นเก็บตัวข้างบนแล้วเดี๋ยวเพิ่นคงจะมาเอาตัวข้างล่างค่ะ ละใส่บ่แม่นใส่น้อยๆเด้อค่ะใส่ใหญ่ค่ะ อุ้ยคักขนาดมื้อนี้ มึงละม่วนไปน้ำเพิ่นเลยค่ะมื้อนี้ มันละตื่นเต้นไปน้ำย้ำปลาติดนี่ละค่ะ นั่น สองโตจ้า ปลาอย่างนี้จ้ะ
ปลาเปล่าวะ
ปลาปากโอ้ปลาปาก ทุกคนเพิ่นกำลังพายแพเข้ามาจ้า เพิ่นจะ เขามาเก็บปลาหรือว่าจะกลับกับบ่จักจ้ะ เดี๋ยวมาเมืองน้ำกันจ้า ทางบนสะดุ้งมันก็ติดปลาจ้าโอ้ย คักขนาด เมืองแน่ล่ะค่ะ อันที่มุดลงไปโดนๆเด้อค่ะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ทุกคนเมืองป่าน้ำกันจ้าเพิ่นเขามาเก็บปลาซะก่อนค่ะเพราะว่าปลาติดแหหลายย่านโลนลงไปข้างล่างน้ำน้ำน่ะจ้ะ ก็เลยก็เลยกลับเขามาเก็บปลาซะก่อนจ้าทุกคน ว้าว เมืองเนี่ยแหละค่ะอุ้ย ปลาติดก็ติดขึ้นมาหลายค่ะค่ะ โอ้โห อันนี้ปลาหยัง โอ้ปลา ปลาหยังเกาะ
บัดเดียวพี่
ทุกคนมีหอดปลากดด้วยจ้าปลากดนี่ เจ็บขนาดค่ะถ้าเหยียบโดนนี่ค่ะ เพราะว่าตอนแฟนเราเพิ่นไปหนองบาว่าแสกเนาะค่ะเหยียบปลากดวานลงไปครั้งแรกเหยียบปลากดก็คือ เรียบร้อยเลยจ้า วานต่อบ่ได้เลยจ้า เมื่อนั้นไปเป็นแหริมฝั่งจ้าที่มีคลิปลงไปก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเมื่อนี้ค่ะ เฮามาได้ปลากด หลายโตค่ะทุกคน โอ้ยปลากระโดด ปลากระโดดเออ ปลากระโดดจ้า โอ้โห มามือนี่บ่ได้เสียเที่ยวจ้า บ่ได้เสียเที่ยวหยังติจ้า มื้อนี้เฮาบ่ได้กรีดยางเลยเด้อค่ะมุ่งหน้าจะมาอย่างเดียวเลยค่ะมื้อนี้ ถึกน้ำนะ เอาเอาลงให้ถึกน้ำนะ โอเค ได้แล้วให้ปลา ดิ้นเล่นอยู่ในน้ำ มึงขวดน้ำกินก็อยู่กับปลาให้ปลากินน้ำน้ำมา <laughs> ตอนนี้ก็กำลังออกไปอีกแล้วจ้า ออกไปหาปลาต่อจ้าทุกคน ทุกคนเมืองปลาสะดุ้งเพิ่นจ้า อันนี้เพิ่นเลิกเพิ่นเลิกแล้วจ้า เพิ่นกำลังจะกลับบ้าน เมืองปลาเพิ่นเนี่ยค่ะ หลายขนาดค่ะ เพิ่นหมานแห้งค่ะมื้อนี้ โอ้สะอ่อนจ้า ไปแล้วค่ะ สะดุ้งหมานเพิ่นค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ของเพิ่นเนาะค่ะ พอเพิ่นเก็บของแล้วเพิ่นเก็บสะดุ้งแล้วเพิ่นก็จะกลับ นี่แหละค่ะ อุปกรณ์สะดุ้งของเพิ่น แต่ละคนก็จะมีตังเนาะค่ะ แล้วก็ไม้ไผ่ในการยกสะดุ้งของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ไม้สะดุ้ง หมานคักค่ะ มองเพิ่นเนี่ยค่ะ เพิ่นว่านลงริมฝั่งเนี่ยค่ะ ติดมาสองสามตัวลงป่าเพิ่นเนี่ยค่ะ โอ้จะแม่นเพิ่นหมานคักมึงเนี่ยค่ะ ทุกคนสุดยอดอีหลีค่ะมื้อนี้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งค่ะทุกคน ผู้คนก็เริ่มกลับบ้านกันใกล้จะเบิดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าแพโฟมของเฮาก็ยังบ่ได้กลับเด้อค่ะ กำลังหาอยู่อีกอยู่ค่ะนี่ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าเฮาจะได้ปลาหลายบ่มื้อนี้เนาะตอนนี้ก็กลับมาแล้วเด้อค่ะ เฮาจะกลับบ้านกันแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งปลาเด้อค่ะ มาลุ้นปลานำกัน ว่าจะได้หลายบ่มื้อนี้อันนี้ก็คือปลาของเฮาเด้อจ้าทุกคน ปลาที่เฮาเฮามาหาอยู่ เทศบาลตำบลท่าเรือมื้อนี้ค่ะ แล้วก็ได้ปลากดสองโลครึ่งค่ะทุกคน มีคนมาขอซื้อไปแล้วค่ะเฮาขายไปแล้วค่ะสองโลครึ่งปลากดนะคะ แล้วก็ปลาที่เหลือก็จะประมาณนี้ค่ะมื้อนี้มานเด้อค่ะทุกคน มันหมานจ้ามีแต่ปลาตัวงามๆค่ะแต่ปลาอันนี้เพิ่นสิเอาไปหยังบ่จ้านี่มื้อนี้เฮาก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมในมื้อนี้เด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า